ลูกไก่ไข่มาแล้วจ้าตัว 33 บาทรวมส่งจ้า มาให้คำตอบกันครับ ว่าเพราะอะไรผมถึงมีลูกไก่ไข่ทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าการผลิตได้จำกัดของลูกไก่นะครับ สามารถทำให้มีแค่เซลล์บางคนเท่านั้นนะครับ ที่เข้าไปเป็นตัวกลางนะครับ แล้วก็ส่งให้ผู้จัดจำหน่าย อีกแค่บางคนเท่านั้นนะครับ ก็จะส่งให้คนเดิมๆครับ คนที่อยากได้ลูกไก่ในราคานี้นะครับ ก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมีโควต้านะครับ แค่สัปดาห์ละ1,000 ตัวครับ แต่มีทุกสัปดาห์นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ มาแบ่งกันนะครับ แบ่งส่งให้ได้ตลอดนะครับ ตัว 33 รวมส่งครับ ลูกไก่ไข่เพศเมียครับ ขอบคุณครับ